สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้ยายใจมาอยู่จันทน์ มาจันทน์ได้มามื้อวานนี่ สิพาไปเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพที่เขาเจ้าเฮ็ดกัน แกะมังคุด มังคุดร่วง มังคุดหล่น มังคุดเปลือกแข็ง มังคุดแก้ว สิพาไปเบิ่งเขาเจ้ารับซื้อมาแกะแล้วก็ส่งเนื้อมังคุดไปค่ะ น้อย มีคนงานสองคนนี่ติ นี่พี่น้องเพิ่นแกะมังคุด มังคุดนี่เพิ่นสิเอามาแกะเนื้อ อุ้ยเป็นตาแกะง่ายแท้นิ่มๆอยู่
มาตอนไหนกัน
ฮะ
มาตอนไหน
มาตอนใดติ มาเมื่อวานนี่
ไปจ่ายถามอยู่หมอเอาจำมาจำอยู่บ่เนี่ยไม่เห็นแล้วเนี่ย
โอ้ยกำลังออกจากเฮียน เพิ่นแกะมังคุดพี่น้อง ปอรับคนงานบ่ปอ
โอ้ยมาเดี๋ยวคนงาน
<laughs> ฮะ
แม่ประกาศแล้วไหมพยาบาลเอาไปเอฟสิบคนนะ
โอ้ยน้อยอยากอยู่บ้านเด้ อยู่บ้านเฮานี่บ่อึดเลยล่ะคน
น้องเขาจะไปลงมาเห็นหมู่บ้านนั่นตัดแล้วตัด
อืม ไปลงไว้อยู่สวนนั่นสิเอาเฮ็ดปุ๋ยพร้อมเปียกมันนี่
เนาะเจ้าเจ้ามาเขียนไปรถนึงประจำ
บ่อึดแต่คนงาน
ของบ้านนอกไป
นั่นพี่น้องวิธีแกะมังคุด ถ่ายคลิปด้วยนี่ เพิ่นสิแกะเอา สิแกะเอาแต่เนื้อ สิแกะเอาแต่เนื้อแบบนี้ แล้วก็ส่งเนื้อแบบนี้ เปียกเขารับซื้อบ่ เขารับซื้อเปียกบ่ปอเดี๋ยวนี้
บ่บ่ต้องหาสิ่งไปลงเนี่ย เอาไปบ้านเนี่ย
โอ้ย มีรถเข็นไป มันก็สิ บ้านเฮาผู้มันมักแล้ว โอ้ เป็นตาแกะแท้หือ อืม เป็นตาแกะแท้ มานั่งแกะมังคุด หือ สิได้ไปธุระ บ่แล้ว มาโอนรถให้อีกิ๊บ นั่นพี่น้อง บ้านเจ๊ปอ
รถเจ๊งมันบอก
โอ้ พี่เดทางในก็มีคนแกะคือกัน
เออมีเหมือนยังมา
รถเก๋งเขาล่ะ
แดงเหมือนหรอล่ะมากินข้าว
พุ่นน่ะ สบายปานหยังเด้พี่น้อง ท่านั่งแกะมังคุด <laughs> ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปบ่ไลฟ์สดดอก
หัวหัวเอาบ้านแล้วก็บ่หมกมาพร้อมแล้วเนาะ
เอ้ย คือบ่สั่งให้หมกให้มื้อคืนเนี่ย หมกให้เขากิโลหนึ่งมื้อคืนนี่
แค่เอาน้ำ
อย่างเคียง
สาหมกฮวกซื้อเฮ็ดอ้อๆๆแล้วได้กิน
หมกหม้อเนาะ
อืม หมกฮวก
ห่วยทำงานบ่
อันไหน อันไหนว่า
โล โลเท่าใดเนี่ยปอ
เรื่อง
จ้างแกะโลเท่าใด
ห้าบาทหกบาท
โอ้ย ข้อยคืออยากแกะแต่ข้อยสิไปธุระอยู่น่ะ ข้อยคืออยากแกะแท้ เป็นตาแกะง่ายคัก
ง่ายมีแต่มังคุดลง
เอาบ่ทันได้เอาเงินให้เขาติ
บ่บ่ว่าสิโอนบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์จักเที่ยเอา
เอา กิ๊บมันไปส่งฮวกอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวมาทอนเด้อ
เออ
เดี๋ยวสิมาทอน
จำไว้ดำเฮ็ดดำเก็บไปกินเด้อ
เออ โอ้ยเอามามื้อเช้าติเนี่ย ติ โอ้ งามพี่น้อง ว่าสิมานั่งอยู่เดะปอมันแฮ่งสิได้ไปธุระเขาสิพากลับบ้านวันอาทิตย์เนี่ย โอ้ จั่งบ้านเรากินได้เลยพี่น้องเบิ่งเนื้อดีดีอยู่ โอ้ยบ่มีมือโอ้นี่เด้นี่เด้กินได้ นี่ อืม แซ่บ อันนี้หมูแข็งติ เป็นพี่น้องเขาเจ้าซื้อมาเป็นตันๆแล้วก็มานั่งแกะแกะเนื้อส่งนี่อีกหนึ่งอาชีพคนอีสานบ้านเรามาอยู่ผู้ใดมีหัวเฮ็ดแนวนี้ก็เฮ็ดไป ส่วนมากสิเฮ็ดพลอย อันนี้เจ๊ปอ พี่น้องกันแล้วเพิ่นนั่น เฮ็ดหลายอาชีพ ทั้งเฮ็ดพลอยทั้งเฮ็ดอิหยังแหน่บุ อันนี้ผู้ใดนั่งน้อยมีคนบ่ ติ มันมาญาดหม้องอีปอนั่งซะบ่ เอาส่ำนี้พอพี่น้อง ขอบคุณมากนะคะ